สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Trim Sheet ตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงการ Baking เพื่อนำมาใช้เป็นเกม Asset หรือว่าการนำไปช่วยลดภาระการ render ในฉากใหญ่ ๆ ที่มีวัตถุมากมายอยู่ในฉากนะครับ จุดประสงค์ที่เราใช้ Trim Sheet ใน Game Engine ก็เพราะว่าเราอยากจะ Optimize ให้ตัวเกมทำงานได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ โดย Trim Sheet เนี่ยมันก็จะเป็นแผ่น Texture แผ่นเดียว ผมจะเปิดให้ดูใน UV Editing นะครับ มันก็จะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมง่ายๆนะครับ แค่นี้แล้วเราก็แค่ unwrap นะครับ ตัว UV นำมาวางตามจุดต่างๆนะครับ ข้อดีของ Trim Sheet ก็คือเราสามารถ tiling นะครับ วางผสมผสานออกมาให้มันมีลักษณะที่แตกต่างกันได้นะครับ แต่ความสำคัญก็คือมันควรต้องต่อกันได้อย่างเรียบเนียน หรือว่ามันเขาเรียกว่า tieable ได้ มาดูตรงขอบตรงนี้นะครับ ถ้าผมเพิ่มจำนวนใน array modifier มันต้องต่อได้อย่างแนบสนิท ก็คือจะไม่มีseam ให้เห็นนะครับ ทั้งฉากเนี่ยที่ผมสร้างขึ้นมา มาจาก Trim Sheet แผ่นเดียว โดยการนำมาสลับวางหรือว่าหมุนตัว UV เพื่อให้เกิดลวดลายที่แตกต่างกันได้นะครับ แล้วก็มันก็จะได้เป็นในธีมเดียวกันของทั้งฉากแบบนี้นะครับ หลักการของการทำ Trim Sheet ง่ายๆเลยก็คือเหมือนกับการ bake รายละเอียดของโมเดล High Poly ไปลงบน Low Poly นะครับ ตัว High Poly ของ Trim Sheet ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถสร้าง High Poly แบบไหนก็ได้ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น Boolean Workflow นะครับ ซึ่งมันก็จะมีความรวดเร็วแล้วก็ปรับแต่งได้ง่ายกว่า แล้วก็ยืดหยุ่นกว่านะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวโมเดล High Poly ที่จะนำมาทำเป็น Trim Sheet มีข้อจำกัดอยู่บางอย่างนะครับ คือมันไม่ควรที่จะมีความลึก หรือว่าความสูงมากจนเกินไป เนื่องจาก Trim Sheet เนี่ยมันเป็นการหลอกนะครับ ใช้ตัว normal นะครับของ High Poly Bake ลงไปใน Low Poly เพื่อหลอกสายตาว่าตัวนี้เนี่ยมันมีรอยนูนขึ้นมาหรือว่าเป็นรอยนูนต่ำลงไปนะครับ จะเห็นได้ว่า รายละเอียดตรงนี้เนี่ยเรา จะ bake ลงไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้นูนขึ้นมาแบบนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ bake เป็น displacement map นะครับ หรือว่าเป็น height map นะครับ ที่จะใช้เป็นตัว ผมยกตัวอย่างเช่นเป็นตัว displacement node นะครับ ของใน Blender เนี่ยเพื่อยกนะครับ ระดับของ geometry ขึ้นมาให้ได้ตามนี้นะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจว่าเราอันนี้เนี่ยผมทำให้ดูว่าไม่ควรที่จะนูนขึ้นมาแบบนี้ นะครับ เพราะยังไง bake ลงไปแล้วเนี่ยรายละเอียดก็มาได้ไม่ครบ มันก็จะมาเป็นลักษณะแบนๆ เหมือนอย่างที่ผม โชว์ให้ดูนะครับใน ขั้นตอนแรกนะครับ แต่เนี่ยอย่างนี้รายละเอียดที่ใช้ได้นะครับ คือจะเป็นแบบเป็นซอล่องแบบนี้นะครับ เล็กๆนะครับ ถ้าจะนูนขึ้นมาเนี่ยก็จะนูนขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับ นูนอย่างเงี้ยโอเคนะครับ อันนี้ได้ เจาะจะทำเป็นตะแกรงเจาะช่องก็ได้นะครับ ในการ Set up Trim Sheet นะครับ เราจะใช้ grid เป็นตัว ไกด์นะครับนำนะครับ ผมจะเพิ่ม plane ขึ้นมา 1 ชิ้น แล้วก็ หมุนนะครับ ในแกน x แล้วก็ scale นะครับ ให้ได้ตามตารางนี้คือขนาดมันจะเป็น 4 คูณ 4 เมตรนะครับ แต่ เราสามารถ ให้มันเป็น2คูณ2ก็ได้แล้วแต่ความ สะดวกความถนัดของเรานะครับ อันนี้เราก็จะตั้งเป็นไกด์นะครับ เราก็เข้ามาใน Edit Mode นะครับ เราสามารถเพิ่มนะครับ Loop Cut นะครับ เพื่อตั้งเป็น ไกด์ว่า ตรงนี้ เราอยากจะให้ตัว Trim Sheet โซนแรกเนี่ยมีขนาดเท่านี้ เหมือนกับการที่เราทำไกด์ใน Illustrator หรือว่าพวกโปรแกรม Adobe ทั่วไปเหมือนกันเลยนะครับ เราอยากจะให้ Trim Sheet ตัวนี้มีขนาดใหญ่ เราก็ตั้งไกด์ไว้ประมาณนี้ แล้วก็เราสามารถเปิดนะครับ Wireframe Mode ได้นะครับ เราสามารถมาดูมาเปิดในนี้ได้ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้พวก Hard Off นะครับ ก็ตั้งเป็นไกด์แล้วก็มาที่ด้านขวาบน restriction toggle นะครับ selectable นะครับ เราเปิดได้แล้วก็กดปิดตัวนี้ตัวนี้มันก็จะ เลือกไม่ได้แล้ว เหมือนโดนล็อกเอาไว้พูดง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับ อย่างที่ผมบอกไปเวลาเราทำ Trim Sheet เนี่ย เราไม่ควรที่จะให้มันมีรอยบุ๋มหรือรอยนูนที่มันมากเกินไป มันควรที่อยู่ในระดับกลางๆที่ให้เห็น detail ได้นะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยเวลาเรานำไป bake ลง low poly เนี่ยตัว normal map เนี่ยมันก็ไม่ได้ลึก หรือว่านูนขึ้นมาได้ขนาดนั้นเหมือนกับ displacement หรือ height map นะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ง่ายๆคือมาที่ edit mode ผมเลือกตัว vertex ตัวนี้แล้วก็ปรับนะครับ ถ้าผมอยากจะให้มันมาอยู่กึ่งกลางตัวนี้ ผมมาเลือกที่ edge แล้วก็ origin นะครับ 3D cursor เลื่อนมาอยู่ตรงนี้เวลาผมเพิ่มนะครับตัว cube มันก็จะมาอยู่ตรงกลางตรงนี้พอดี ผมก็ทำการ scale นะครับ ให้มันลงในแกน Z ลงมา แล้วก็สเกลออกไปนะครับ อันนี้คือเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าตัว Trim Sheet ต้อง tieable ได้หรือว่ามันต้องนำมาต่อกันได้ ไม่แตกต่างกันจากการทำ pattern ใน Illustrator เลยนะครับ เราต้องมั่นใจว่าขอบทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเอามาต่อกันได้อย่างเรียบเนียนนะครับ ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆ ผมก็จะใช้ Box Cutter ในการสร้างรายละเอียดนะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับ Mirror Modifier เท่ากับว่าเวลาเรานำมาต่อกันแล้วเนี่ย ยังไงเนี่ยมันก็เชื่อมได้อย่างเรียบเนียนแน่นอน เพราะว่าเราเพิ่ม Mirror Modifier เอาไว้นะครับ ในส่วนของวิดีโอที่ผมสอนใช้ Box Cutter เนี่ยสามารถไปดูได้จาก วิดีโอ น่าจะเป็นเวอร์ชั่นประมาณ Blender 4.1 หรือ 4.0 เนี่ยครับแต่ว่าพวก คำสั่งเนี่ยมันยังเหมือนเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ แล้วเวลาเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวแกน mirror เนี่ยเราสามารถ ใช้ Box Cutter เนี่ยตัดให้มันเลยมาหน่อยนะครับมันจะได้ เชื่อมกันแบบว่าเรียบเนียนสนิทนะครับ แล้วเราก็ใส่นะครับ sharpen ลงไปแล้วก็ bevel ไปด้วยนะครับ เพื่อให้มันเกิดเป็นนะครับ Edge Highlight แล้วเวลาเรานำไป baking เนี่ยมันก็จะดู สวยนะครับ อันนี้ง่ายๆเลยเรา หาภาพ reference ของพวก Trim Sheet หรือว่าของพวก Sci-Fi Panel หรือเราถ้าเราไม่ชอบเป็น แนว Sci-Fi เนี่ยเราไปดูเป็นแนว Stylize ได้นะครับ อย่างเช่นพวกกำแพงอิฐปูน หรือเราจะเข้าโหมด Sculpting นะครับ ทำการปั้นเป็นกำแพงขึ้นมาอย่างที่เราต้องการได้เลย แค่อย่าลืมว่ามันต้อง tiling ได้ โมเดลนะครับหรือวัตถุที่เราปั้นตรงด้านซ้ายสุดกับตรงด้านขวาสุดต้อง เหมือนกันนะครับต้องจำเอาไว้นะครับ หลักการของการทำ Trim Sheet มันมีง่ายๆแค่นี้ไม่มีอะไรยากนะครับ เมื่อเราปั้นตัว High Poly เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับต่อมานะครับเราต้องแบ่ง Collection นะครับ ให้เป็นสัดเป็นส่วนเพื่อ ที่เราจะได้ทราบว่าตัว วัตถุชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นตัว High Poly นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว Low Poly ตัว Low Poly นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากเลย จะไม่เพิ่ม loop cut หรือว่าสร้างเป็นตารางแบบนี้ก็ได้นะครับก็คือจะเป็น plane เปล่าๆก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ควรต้องวางที่ตำแหน่งเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือเส้นตัด ตัวเนี่ยด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยคือเส้นตัดที่จะนำมาต่อกันนะครับ วางตัว plane low poly ไว้ตำแหน่งเดียว ตำแหน่ง ตรงกลางนี้เลยนะครับให้ตัดตรงขอบเนี่ยอยู่ที่นะครับรอยต่อนะครับ และก่อนที่เราจะ export ไปทำ texture ใน Substance 3D Painter นะครับ สิ่งสำคัญที่เราต้องทำเลยก็คือการสร้างนะครับตัว ID map นะครับผ่าน 1 material set หรือ 2 นะครับเป็น vertex color นะครับ vertex color ง่ายๆสำหรับคนที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เราเข้ามาใน edit mode ผมเลือกวัตถุชิ้นนี้ก่อนนะครับ กด Ctrl กด A นะครับ เลือก face ทั้งหมด แล้วก็เข้ามาที่นะครับ Vertex Paint นะครับ เสร็จแล้วมาที่ Tools นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีสีสันนะครับ ให้เราสามารถเลือกสร้าง Palette ได้นะครับ เรากดสร้าง Palette ขึ้นมา แล้วก็เลือกสีนะครับ แล้วก็กด Add ลงไปนะครับ ตัวนี้มันเป็นสีเขียวอ่อน เดี๋ยวผมปรับให้มันเป็นสีส้มแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็กด Ctrl X นะครับ เพื่อกำหนดสีนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือการที่เราจะเห็นสีได้ตัว vertex color เนี่ยมันเป็น attribute นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยค่า default ของ viewport shading มันจะอยู่ที่ material ตัวนี้บางทีไม่เห็นอย่างเงี้ยไม่เห็นนะครับ เราต้องเปลี่ยนมาที่ attribute เพื่อให้มันเห็นเป็นสีของ vertex color นะครับ เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนกลับไปเป็นสีเดิมนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัว vertex color นะครับ ควรที่จะต้องมีสีที่ contrast กัน มันไม่ควรที่จะมีสีแบบว่าอย่างเช่นเนี่ยสีส้มนะครับ แล้วก็เลื่อนใหม่นิดนึงส้มอ่อน บางครั้งเนี่ยเวลาเราไป bake ID map ในตัว Substance 3D Painter มันจะคิดว่าเป็นสีเดียวกัน เราควรที่จะปรับเฉดนะครับ ปรับค่า saturation ของสีหรือความเข้มอะไรของสีเนี่ยให้มันต่างกันไปเลยนะครับ หลังจากที่เรากำหนด vertex color ให้กับทุกชิ้นแล้วนะครับ เราจะมา export เพื่อส่งต่อไปยังโปรแกรม Substance 3D Painter นะครับ เราก็จะมาเลือกที่ตัว collection ของ High Poly นะครับ คลิกขวานะครับ เลือก select object นะครับ มันจะเลือก object ที่อยู่ใน collection นี้ทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ปิดอันอื่นออกไปก่อน กันเอาไว้ว่าเราเผลอไปเลือกวัตถุอื่นนะครับ เสร็จแล้วมาที่ไฟล์นะครับ export เลือก FBX นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ underscore high นะครับ กด limit to selected objects แล้วก็ object type นะครับ เป็น mesh อย่างเดียวนะครับ อันอื่นก็ไม่ต้องเซตอะไรแล้วก็กด export ได้เลยนะครับ เช่นเดียวกับตัว low poly นะครับ ตัว low poly สิ่งสำคัญนะครับ ต้อง UV unwrap เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว plane เนี่ยปกติถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรมันนะครับ มันก็จะ unwrap เป็นแผ่นคุมตัว UV อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็กด export โดยใช้ค่าเดิมเหมือนกับตัว high poly ได้เลยนะครับ ในโปรแกรม Substance 3D Painter ผมก็จะมาที่ไฟล์กด New นะครับ แล้วก็เลือกตัว Low Poly เข้ามานะครับ ความละเอียดผมใช้เป็น 4K แล้วก็ Setting ตามนี้ได้เลยนะครับ กดโอเค เราก็จะได้เป็น Plane นะครับ เปล่าๆมาอันนึงนะครับ กดมาที่ Baking นะครับ อันดับแรกนะครับเรามาที่ ID นะครับ เราจะ Bake ID Map จาก Vertex Color นะครับ เราต้องมาเลือกนะครับ เป็น Vertex Color แล้วก็กด Opacity Map ด้วย เพราะว่าเรามีตะแกรงนะครับที่เจาะช่องนะครับ จากนั้นนะครับ มาเลือกตัว High Poly ตัว Cage นะครับ เราปรับ Max Frontal Distance นะครับ ขึ้นมานะครับ 0.4 ก็ได้นะครับ ส่วน Max Rear Distance นะครับ ก็ใช้ค่าเดียวกันได้เลย เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ Anti-aliasing นะครับ Super Sampling 64x นะครับ หรือขั้นต่ำที่ 16x ก็ได้นะครับ แล้วกด Bake ลงไปเลยนะครับ ตัวโปรแกรมมันก็จะเริ่ม Bake Detail ต่างๆ ลงไปนะครับ บนตัว Plane Low Poly นะครับ ก็จะมีทั้ง normal map world space normal ID map ambient occlusion curvature position thickness แล้วก็ opacity ที่เราติ๊กเอาไว้นะครับ ถ้าเราไม่ bake ตัว map ตัวนี้เนี่ย ตัว Substance Painter เนี่ยจะไม่รู้ว่าเวลาเราวาง texture ลงไปแล้ว หรือว่าเราใช้ generator หรือคำสั่งต่างๆ เนี่ย ตัว Effect เนี่ยมันควรที่จะไปอยู่ตรงจุดไหนนะครับ เสร็จแล้วก็กด return to painting mode มาดูนะครับ อันดับแรกผมจะมา setting ตัวนี้ก่อน ค่านี้ผมใช้เป็น max ให้หมดนะครับ กด Activate Post Effect ด้วยนะครับ เลือก Tone Mapping เป็น Auto HDRI เนี่ยผมใช้เป็น Studio Tomako นะครับ มาที่ Specular Quality Ultra นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าเราใช้ตัว texture เนี่ยที่มีการเจาะช่องโดย Alpha Map เนี่ย เราต้องเปลี่ยนมาที่เป็น PBR Metal Rogue with Alpha Blending นะครับหลังจากนั้นมาที่ Texture Setting Opacity Map มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องเพิ่ม Channel นะครับ Opacity เข้ามาด้วย แล้วก็กดนะครับ เพิ่ม Fill Layer กด Alternate ค้างนะครับ กดที่ Opacity นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ Opacity Map มันก็จะเจาะช่องให้นะครับผมทำให้ดูอีกรอบแบบนี้นะครับ ในการใช้ตัว ID map เพื่อกำหนดหรือว่าเป็น masking นะครับ ง่ายๆ เราก็เพิ่ม texture มาก่อนอันหนึ่งนะครับ add black mask นะครับ เพื่อทำ masking นะครับ แล้วก็เพิ่ม effect นะครับ เลือก add color selection นะครับ กด pick color แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ เราอยากจะให้ตัว material ตัวนี้เนี่ย มันไปอยู่ตรงจุดไหนนะครับ ง่ายๆง่ายมากเลยนะครับ เราก็สามารถเพิ่มนะครับเป็นเราก็search หาดูก่อน อยากเป็น metal rust นะครับ หรือว่าพวกสนิมเนี่ย ก็เหมือนเดิมนะครับ black mask นะครับ add color selection เลือก 2 อันนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเพิ่มตัว masking นะครับ เป็น fill layer ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว gray scale เนี่ย เราก็เลือกเป็น map ต่างๆ เนี่ย ก็มีให้เลือกมากมาย คือปกติแล้วเนี่ยตัว Substance 3D Painter นะครับ มันก็จะมีเป็น map พื้นฐานนะครับ ให้เลือกเยอะแยะไปหมดนะครับ สมมุติว่าผมลง texture จนพอใจแล้วนะครับ ในขั้นตอนการ export เราก็จะมาที่ไฟล์ แล้วก็กด export texture นะครับ ตัว output directory ก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการได้เลยนะครับ output template นะครับ กดนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเป็นที่ Blender Principled BSDF นะครับ มันก็จะใช้การตั้งค่า export สำหรับโปรแกรม Blender โดยเฉพาะนะครับ อันอื่นนะครับ file type เราเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับ ตัว size นะครับ based on each texture set ไปเลยนะครับ แล้วกด export นะครับ เราก็จะได้เป็นตัว texture ทั้งหมดเพื่อนำไป Import เข้า Blender นะครับ ย้อนกลับมาที่โปรแกรม Blender เราก็เพิ่ม plane นะครับ ขนาดตามที่เราใช้ตัวแบบ low poly เลยนะครับ อันนี้ของผมก็จะเป็น4คูณ4เมตรนะครับ เราก็ทำการมาที่ Object นะครับใน Shading นะครับ เพิ่ม Material เข้ามานะครับ แล้วเราก็เช็คนะครับ ความเรียบร้อยนะครับ Texture ที่ได้มาโอเคไหมนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ลองเพิ่ม Array Modifier แล้วก็ดูนะครับว่ามันต่อได้เรียบเนียนแนบสนิท ตรงจุดณจุดตัดไหมนะครับอันเนี้ยผมถือว่าโอเค พอโอเคแล้วเนี่ยในการนำมาใช้จริงนะครับ ให้เรามองว่าตัว Trim Sheet เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องลายต่อกันแบบนี้เสมอไปนะครับ เราสามารถพลิกแพลงนะครับ ให้ตะแกรงเนี่ยไปวางไว้ด้านบนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ โดยการแบ่งก่อนนะครับ สมมุติว่าผมแบ่งขนาดตามนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมาที่ UV Editing นะครับ ปรับมาใน Render Mode นะครับ เราจะได้เห็นผลลัพธ์นะครับกดทั้งหมดตัวนี้เนี่ยมัน unwrap มาดีอยู่แล้ว เราเปลี่ยนตัวภาพนะครับ มาที่ Base Color นะครับ เราก็จะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับ เลือก 2 อันนี้นะครับ เราเลื่อนอันนี้ขึ้นมาก่อน 2 อันนี้เนี่ยเราก็สามารถปรับได้ ให้มันมาอยู่ตรงตะแกรงแทนอะไรประมาณนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ย Trim Sheet เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแผ่นเรียบเสมอไปในการนำไปใช้งาน เราสามารถปรับ geometry ได้นะครับ แบบนี้นะครับปรับให้มันดูแตกต่างได้เหมือนกันอาจจะ bevel ก็ได้นะครับจะเห็นได้ว่า Trim Sheet เนี่ยมันมีประโยชน์หลากหลายมากนะครับ ในการนำมาใช้งานนะครับ เราก็นำมา mix and match ได้แบบไร้ข้อจำกัดเลย สมมติเนี่ยอย่างนี้เนี่ย เราจะให้มันเหลื่อมกันก็ได้นะครับ เหลื่อมออกมาแบบนี้เราก็มาดูว่าผลลัพธ์เนี่ยมันเหลื่อมออกมาแล้วเนี่ยมันสวยไหม สมมุติอย่างนี้ตัวนี้ด้านล่าง ด้านล่างอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูตามลายนะครับ เราก็จะได้อะไรที่มัน ดูแปลกตาไปนะครับ เนี่ย เราก็นำมา ถ่ายมาต่อกันเรื่อยๆ เนี่ยเราก็ยังสามารถ นำมาใช้ เป็นพื้นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นกำแพงนะครับ เราก็ผมก็จะวางคร่าวๆให้ดูนะครับ สมมุติเป็นพื้นแบบนี้ แล้วก็ปรับตัวใส่ material ลงไปนะครับ ให้มันใช้อันเดียวกัน มาที่ UV editing นะครับ แล้วก็ สลับได้เลยนะครับ ตามใจชอบนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ add-on Mio 3 นะครับ ในการ stack มันก็จะได้ แบบนี้นะครับไอตัวนี้เนี่ยเราก็ หมุนนะครับ ให้มันมาอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ stack มันแล้วก็ ลองเลื่อนดูลายนะครับ ที่คิดว่ามันจะต่อกันได้ดีเนี่ยก็คือลายเดียวกันเนี่ยก็ยัง นำมาต่อกันได้นะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับง่ายๆมาก เราก็เลือก combination นะครับ ในส่วนของตะแกรงนี้เนี่ยถ้าขนาดของ UV เนี่ยมันไม่ได้เราก็อาจจะ ให้มันยืดมาหน่อยนะครับ มันก็ดูไม่เพี้ยนมากเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือตัวอย่างการทำ Trim Sheet นะครับกระบวนการมันจะมีอยู่แค่นี้เองนะครับที่เหลือนะครับคือ การใส่ไอเดียของเราลงไปบน Trim Sheet ที่มันเป็นตัว High Poly นะครับ รวมถึงการทำ Texture นะครับ ถ้าเราทำสองสิ่งนี้ได้น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็นงานแนว realistic นะครับ ก็จะเป็นแนว stylized ก็ได้นะครับยังไงเนี่ยลองนำไปทดลองทำดูเพื่อให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับ